สวัสดีครับเพื่อนๆ ทักทายยามเช้านะครับ ตอนนี้ 6:10 นะครับ ผมมาตัดอ้อยนะครับ เป็นอ้อย เขียวไต้หวันนะครับ เป็นอ้อยที่ได้มาในนามเขียวไต้หวันนะครับ จาก พี่จอนโคราชนะครับ อ้อยเขียวไต้หวันก็คืออ้อยที่เป็นอ้อยคั้นน้ำ แล้วก็ มีขนาดลำที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในแปลงที่ผมมีนะครับ อ้อยพันธุ์นี้เป็นอ้อย ที่ใหญ่ที่สุดละที่เจอมานะครับ ขนาดของลำก็ทั่วๆไปก็จะประมาณนี้ อันนี้คือทั่วๆไปนะครับ ไม่มีเล็กเลย หาเล็กยากมาก แต่ถ้าแบบปกติเลยก็อย่างเงี้ยครับ เนี่ย นะครับกำแทบไม่มิดนะครับ อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมตัดส่ง มีผู้สนใจสั่งเข้ามานะครับ อย่างเงี้ยอย่างทั่วไปเลย นะครับ ได้น้ำเยอะมากนะครับ เพราะว่าลำใหญ่ ลำหนึ่งถ้า ผม เคยดูแกช่างจริงๆนะ มีลำหนึ่ง5 กิโลกูเหลือเชื่อลำเริ่ม <laughs> แต่ว่าของผมปลูกมันก็ยังไม่เคยแบบโตเต็มที่สักทีนะครับ เพราะว่าตัดพันธุ์ด้วยอะไรด้วยไถแปลงใหม่หรือแปลงใหม่ด้วยเนี่ย แต่ว่า ของพี่จอนแกช่างให้ดูโหลำ4 กิโลครึ่ง5 กิโลเป็นไปได้ยังไงอ้อย ใหญ่นะครับ แต่ว่ามันใหญ่แล้วมันก็จะเอ็นนะเราก็ต้องหา ไม้ค้ำหน่อยนึงแต่ถ้าเลี้ยงทั่วๆไปก็อย่างเงี้ยฮะมันก็ไม่เอ็นนะมันก็ตรงดีนะครับนี่ที่ผมเลี้ยงนี่ฮะ ผมเลี้ยงก็จะมี10เป็น10ป้องแล้วก็ยังตรงอยู่ สูงนะครับ สูงมากๆเลยนี่ฮะ สูงปุ๊ดเลย พุ่งขึ้นใช้ได้อยู่นะครับ ก็ไม่เอ็นนะ นี่นะครับเนี่ยอาถ่ายดู เนี่ย เป็นกอที่ผม เมื่อกี้นะนี่ สองกอนี้ผมตัดแบ่งออกมา กอนี้กับกอนี้ผม ตัดมานี่มาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6ลำนะครับ ก็จะประมาณ30ประมาณ40ท่อนนะครับ ถ้าตัดแบ่งออกเป็นท่อน เดี๋ยวไปดู พาไปดูว่ามันสูงแบบไหน อันนี้ก็กอแรก ก็ปลูกสลับกับสุพรรณหนึ่ง <laughs> เอาสุพรรณหนึ่งมาแซมด้วย นี่ครับ ดูขนาดลำครับ ใหญ่มากนะครับ น้ำได้เยอะ ที่สำคัญเป็นอ้อยนอกจากใหญ่ที่สุดที่ผมมีแล้ว แล้วก็ รสชาติน้ำก็ เป็นรสชาติน้ำที่ผมชอบที่สุดนะครับ มันหวานละมุนบอกไม่ถูก อร่อยครับ อร่อย ถ้าใครอยากได้ไปติดสวนไปขยายพันธุ์ต่อก็ ดีนะสนับสนุนเลยหาจากที่ไหนก็ได้ถ้า เจอพันธุ์นี้ ดีครับ อัตราตันต่อไร่ถ้าจะปลูกแต่ต้องมีน้ำดีๆนะเพราะมันชอบน้ำนะครับ มันไม่ชอบแห้งแล้ง อันนี้ผมเป็นดินทรายเนี่ยก็ปลูก เป็นดินทรายก็เอาขี้วัวใส่ก็โอเคนะเนี่ยเป็นดินทราย ก็โตนะครับ ก็โต นี่ขนาดของลำครับผม เป็นไงฮะพอได้ไหม ใหญ่นะผมว่านะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปทำหน้าปกคลิปก่อน สร้างภาพนิดหนึ่งเอา ถ่ายหาลำใหญ่ๆไว้ เวลาส่ง เอาลำน้อยๆ <laughs> เดี๋ยว กล้องสั่นเอานี่โอเค ปึ๊บ นี่ อ่ะ สร้างภาพก่อน โอเค นี่ครับ นี่ทั่วๆไป สวยครับเป็นอ้อยที่สวยชอบผมชอบเพราะว่า มัน คือมันแปลกตาดีเห็นแล้วโอ้มันสะดุดตาดีใหญ่ พี่จอนแกให้ผมตั้งชื่อนะแกเรียกบอกว่ายักษ์เขียวไปเลยยักษ์เขียวไต้หวันมันก็ยักษ์จริงๆครับมันใหญ่ดี ชอบไหมครับ เป็นอ้อยที่เนื้ออ่อนนะครับเคี้ยวได้ด้วย แต่ป้องมันจะยาวกว่าอ้อยสิงคโปร์โบราณนะครับไม่ได้อ้อยป้องสั้นนะดูดิครับไม่ได้สั้นนะครับ นี่ไม่ได้สั้นนะ น้ำท่าโอเคมันก็ยาวได้นะครับดูดิครับ พี่ธงชัยมั้งชื่อแกนะชื่อธงชัยแกอยู่ ยังอยู่การหรือที่ไหนนี่แหละแกปลูก ปลูกเป็นงานเลย อ้อยตัวนี้ แกบอกว่าชอบที่รสชาติ บอกว่ามันแตกกอสู้สุพรรณไม่ได้นะพี่แกบอกว่าผมผลิตเท่ากันเพราะว่า ไอ้เนี้ยคั้นลำหนึ่งอ่ะก็เทียบเท่าสุพรรณ2 ลำกว่าว่างั้น <laughs> น้ำมันเยอะมันใหญ่เนี่ย มันใหญ่อ้อยมันใหญ่ถ้าอ้อยขนาดใหญ่อ่ะการแตกกอมันจะไม่เยอะมากแต่ว่าผมผลิตพอๆกันก็ว่างั้น ครับลองดูครับอ้อย เขียวไต้หวันเรียกหรือเอาว่าอ้อยคั้นน้ำไต้หวันนี่แหละครับนี่เรียกแบบตรงๆเลยอ้อยคั้นน้ำของไต้หวัน ไม่งอไม่ฐานรากก็ไม่ได้เลวร้ายเหมือนอ้อยสิงคโปร์โบราณนะครับสิงคโปร์โบราณถ้าต้นใหญ่ขนาดนี้มาขนาดนี้เริ่มออกข้างแล้ว สุพรรณหนึ่งก็ยังออกข้างเลยแต่นี่ก็ยังตรงนะเดี๋ยวถ่ายดู เดี๋ยวไม่ได้โม้นะครับก็นี่ปื๊ดมันก็ตรงใช้ได้ของมันอยู่นะ นี่ ตรงไหมดูเอานะครับดูเอาเอง นี่ครับ วูดสูงอยู่นะ สูงจะรูดอยู่นะ ได้นะครับได้อยู่ มาดูกอนี้ อันนี้กอกระจอก ผมปลูกตามหลัง ดูกอนี้กอนี้ก็ดกใช้ได้นะประมาณ8ลำ พุ่งขึ้นมาแล้ว เนี่ยโซนนี้เป็นไต้หวันหมดเลย นี่ประมาณ10ได้ไหมจะมีประมาณ10ถึงหรือเปล่า แต่มันจะมีปลูกแซมอยู่ด้านในด้วยครับเพราะที่ผมเพาะชำกล้าแล้วผมก็มีที่ว่างผมก็ไปเสียบแซม นะสู้แข่งไอ้แค่โตสู้โตแข่งกับไอ้ อันนี้ได้เลยแดงยักษ์ <laughs> แดงยักษ์ปลูกพร้อมกันสูงไม่เท่าอ้อยไต้หวันอ้อยไต้หวันโตเร็วกว่าเนี่ย ถ้าประมาณจากพื้นดินถึงปลายยอดก็ นี่ ประมาณ2 เมตรครึ่งนะ2 เมตรครึ่งเกือบ3 เมตรนั่นแหละ ถ้านับปลายยอดอะนะแต่ถ้านับเป็นป้องจริงก็จะมีประมาณระดับหัวผมอะตรงเนี้ยระดับหัว ก็จะประมาณลำตอนนั้น10 ป้องแล้วมั้ง10 ป้อง11 ป้องแล้ว ที่เป็นป้องใหญ่ๆนะที่แบบ เป็นเนื้อเป็นหนังแล้วนะฮะ ส่วนป้องอ่อนๆลำมันอ่อนก็อยู่ที่ปลายยอดอยู่ที่ ก้านยอดมัน นี่ก็ใช่หมดฮะใช่หมด เอามาแซมตามหลังตอนแรกปลูกห่าง พอกล้ามาปลูกนี่ปลูกนี่เฮ้ยว่างไป ก็เลย มีก้ามาอีกก็เลย ก้าก็คือพวกยอดพวกอะไรที่ผมเศษๆที่ผมตัดให้ คนที่สั่งมานะผมก็มาเสียบปลูกก็โตตามทันกันอยู่ เดี๋ยวเราแต่งลำออกปุ๊บมันก็จะมีแสงลงก็จะโตทันกัน ตอนแรก มีที่เหลือแหละแต่ บอกแม่เอามันมาปลูกเลยว่าผมไม่ปลูกอ้อยเยอะหรอก พอทำไปทำมา ปลูกไปเรื่อยเต็มเปี้ยแน่นเอียด นี่มันสำปะหลัง เนี่ยติดกันเลย นี่ครับนี่ผมอยู่บนเนิน ไปถ่ายดูครับ นี่สุพรรณหนึ่งแถวเนี่ย นี่ก็ขยายสุพรรณหนึ่งมาอีกขยายมาอีกขยายมาอีก นี่มันสำปะหลัง ฝนตกดีครับช่วงนี้ 2-3 วันก็โอเค อ้อยก็เจริญงอกงามดี นะครับนี่ครับอ้อยเขียวไต้หวันนะครับฝากไว้ด้วย สายพันธุ์หนึ่งนะครับสำหรับใครที่รักในการปลูกอ้อยสะสมพันธุ์อ้อยนะครับ พันธุ์นี้ปลูกแล้ว ไม่ผิดหวังนะครับเป็น อ้อยที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นคือลำใหญ่ ลำใหญ่สูงนะครับสมชื่อแล้วครับ ยักษ์เขียวไต้หวัน เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำแต่มันเคี้ยวได้ด้วย นี่ โชว์ลำใหญ่ๆหน่อยปุ๊บนี่ เดี๋ยววันนี้จะไม่ตัดกาบนะเดี๋ยวจะให้ติดกาบไปด้วยโอเค ใบก็ ใบใหญ่นะครับเป็นอ้อยใบใหญ่กรอบคมประมาณหนึ่ง ครับแต่ว่าไม่คันคายนะไม่มีขนแทบจะไม่มีเลยมีนิดนึงนะแต่ เกลี้ยงดีนะครับ อัปเดต มุมนี้ นะครับนี่ โซนนี้โซนนี้โซนนี้เขียวไต้หวันเห็นไหม โซนนู้นสุพรรณ1ฮะโซนนี้นี่ไหมสูงกว่าเห็นไหมมันจะพุ่งแบบนี้ ใบสุพรรณมันจะอ่อนช้อยลงเห็นไหมแต่เขียวไต้หวันมันจะพุ่งขึ้นฟูดแหลมปิ๊บขึ้นมาเห็นไหมเห็นระดับที่ต่างกันไหมฮะ ใหญ่นะครับเป็นอ้อยใหญ่อ้อยใหญ่อ้อยยักษ์เลย โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็โทรมาที่เบอร์ 0863152145 นะครับ สวัสดีครับ